เออไอ้ เออ ไอ้พอดี อืม เพิ่งไปฉีดวัคซีนมา ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผม Ben Jo KUNG นะครับ วันนี้ ไม่ได้มาเล่น Roblox map อะไรนะ แต่จะมาบอกกับท่านผู้ชมว่าคือทาง Roblox ได้แก้ไขหรือตรวจสอบปัญหาอะไรสักอย่างนี่แหละ Roblox เลยเข้าไม่ได้นะ และก็ ไม่ใช่ทุกคนนะ เป็นแค่บางคน ไม่ได้เป็นแค่ในโทรศัพท์ด้วยซ้ำนะ ในคอมพิวเตอร์บางคนก็เป็นเหมือนกันนะ ของผมเนี่ย สมมติว่าผม จะใส่รหัสของผมไปใช่ไหม สมมติว่าผมชื่อว่า นี่ สมมติว่าผมชื่อบลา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 นี่ ผมใส่รหัส ผมเข้าสู่ระบบใช่ไหม มันก็จะเตือนว่า มียางเหลือมียาง มีบางอย่างผิดปกติ กรุณาลองใหม่อีกครั้ง นี่แหละ คือทุกคนจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แบบเนี้ย คือที่จริงแล้วมันจะไปเตือนในคอมพิวเตอร์อยู่นะ ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติไป คือผมลองเข้าในโคมดูนะ Roblox Home ใช่ไหมเนี่ย เข้ามาปุ๊บ แล้วนี่มันแจ้งเตือนนี่เลย ดูเหมือนว่ามีบางอย่างทำงานไม่ถูกต้อง ขอบคุณที่อดทนรอในขณะที่เราตรวจสอบ แล้วก็ไอ้ตรงนี้มันคือลิงก์นะ เรากดเข้ามาอ่านได้ มันน่าจะเป็นแบบระบบแจ้งเตือนอะไรสักอย่าง สำหรับเวลานี้ก็น่าจะต้องรอไป เนี่ย เดี๋ยวผมอ่านให้ดูนะ คือ วันที่ สิบแปด ตุลา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ เวลาตอนที่ สิบหกนาฬิกา การตรวจสอบ ประสบการณ์ของผู้เล่นหลายคนได้รับผลกระทบ คอยติดตาม อันนี้คือมันให้เราติดตามไว้เนาะ และก็ ระบุแล้วก็คือตอนนี้ก็คือ เราระบุสาเหตุที่แท้จริงว่าเป็นปัญหาของระบบภายใน และดำเนินการแก้ไข ก็คือมันมีระบบอะไรขัดข้องไม่รู้ ในภายในของมันอ่ะ เออ ในระบบของมัน แล้วมันกำลังจะดำเนินการแก้ไขอยู่ ท่านผู้ชมก็รอไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะ น่าจะได้เล่นพรุ่งนี้แน่นอนนะ สำหรับคนที่เล่นไม่ได้นะ ผมมั่นใจเลยพรุ่งนี้ได้เล่นแน่นอน ครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมน่าจะไม่มีอะไรมาแล้ว แค่อยากมาปรึกษาท่านผู้ชมเฉยๆนะครับ ว่า <laughs> ใครเล่น ใครที่เล่น All Star บ่อยๆ คนนั้นจะเข้าใจนะ คนที่แบบจะ อีโว ตัวอะไรพวกเนี้ย คือผมเนี่ย ดูคือดู ใน Discord เนี่ยว่ามันแจ้งเตือนตัวอะไรมานะ คือผมเนี่ย ตอนนั้นผมต้องการหนวดดำเว้ย แล้วหนวดดำมันมาเนี่ย แล้วคือแบบหนวดดำมันมา คือผมจะ จะเล่นมันเล่นไม่ได้อะ แล้วคือแบบ อือหือ ช่างมันเถอะ เออ มันก็น่าจะไม่มีอะไรละ ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้ครับ ขอบคุณครับ